จิตใจของเราจำเป็นที่จะต้องอบรมอย่างเช่นที่เรากำหนดลมหายใจขณะนี้ ลมเข้าก็รู้ว่าเข้าออกก็รู้ว่าออกเราให้อยู่กับความรู้สึกของลมตลอดเวลา ส่วนความคิดที่ไม่เกี่ยวกับลมนั้นปัดทิ้งเลยไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปตามเขา ถ้าเกิดตามเขาแล้วก็ดึงใจกลับเข้ามา ให้ปล่อยมันไป ไอ้ความคิดเหล่านั้นมันก็ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรมากมายแต่การอบรมจิตใจของเราอยู่ในอำนาจของตัวเองนี่สำคัญมาก เพราะอะไรเพราะเราอยู่ในร่างกายที่ต้องมีความแก่ความเจ็บความตาย เราเห็นอยู่รอบๆตัวเรา คนนั้นก็แก่คนนี้ก็เจ็บคนนั้นก็ตาย เราเองก็ต้องอยู่กับสิ่งเหล่านั้น ร่างกายของเราเราก็ใช้ได้ใช้ประโยชน์ได้หลายๆอย่างแต่ว่ามันมีข้อแม้ มันต้องมีปวดบ้างต้องมีอะไรบ้างแต่ผลสุดท้ายมันใช้ไม่ได้แล้วก็ต้องทิ้ง ปัญหาอยู่ที่ว่าในขณะนั้นเราจะทำยังไงจึงจะไม่ต้องทุกข์ เพราะเราถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของของเรา ถ้าพลัดพรากจากร่างกายมันก็ทุกข์มากถ้าหากว่าไม่ได้อบรมจิตใจของเราให้อยู่ในอำนาจ พอมันเจ็บขึ้นมาพอมันเป็นอะไรขึ้นมาถ้าใจที่ไม่ได้อบรมนั่นก็โวยวายครับ พระพุทธเจ้าจึงเทียบเหมือนกับคนที่ถูก ลูกศรยิง ตัวหนึ่ง เล่มหนึ่งอะไรนะลูกศรเป็นยังไง ลูกหนึ่ง ถ้าว่าเราถูกนั้นยิงไปแล้วยังไม่พอเราก็ยิงตัวเองมีหลายหลายหลายอัน ใจก็โวยวายทำไมต้องเป็นฉันต้องไป ทำไมมัน ต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้ มันไม่น่าจะเป็นมันคิดอยู่อย่างนั้นแล้วก็คิดเป็นห่วงเป็นใยเรื่องอนาคตด้วยมันจะเจ็บปวดขนาดไหนถึงขนาดจะกี่วันกี่ปี และความตายจะมาถึงเราเมื่อไหร่มันก็คิดร้อยแปดพันอย่างที่ทำลายตัวเอง ถ้าว่าใจมันควบคุมไม่ได้เพราะฉะนั้นให้รู้จักควบคุมตอนที่ยังดีๆอยู่ เรากำหนดลมหายใจตั้งใจว่าจะอยู่ตรงนี้ให้มันอยู่ตรงนี้จริงๆแต่ให้มีอุบายที่จะให้มันสบายด้วย ใจก็ยินดีขึ้นมาที่จะอยู่ในปัจจุบัน ไม่ต้องคิดอะไรวุ่นวาย นี่เรียกว่ารักษาเจ้าของเพราะลูกศรตัวแรกนั้นมันไม่ได้ทำทุกเวทนามากไอ้ตัวที่สองที่สามที่สี่ที่เรายิงตัวเองนั่นทำให้ใจเราทุกข์ ถ้าเราไม่ยิงใจไม่ต้องทุกข์ อยู่กับร่างกายร่างกายจะเจ็บก็เรื่องของร่างกายใจของเราไม่ต้องเจ็บ ร่างกายจะแก่ใจของเราไม่ต้องแก่ ร่างกายจะตายใจของเราไม่ตาย ถ้าคิดแยกตัวออกอย่างนี้ได้เราก็ ป้องกันตัวเองได้รักษาความปลอดภัยของเราได้ เราอยู่เย็นเป็นสุข แต่คนที่อยู่รอบตัวเราก็พลอยรับความเย็นจากเราไปด้วย จึงเรียกว่าการอบรมจิตใจของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ให้ประโยชน์รอบตัว เป็นสิ่งที่ควรทำทุกวันทุกวัน เป็นกิจวัตรของเรา ไหนๆเราแปรงฟันได้ล้างหน้าได้ทุกวันทุกวันแล้วก็ล้างจิตใจของเราด้วยขัดจิตใจของเราด้วย สิ่งไหนที่ไม่สะอาดสิ่งไหนที่ทำให้เราทุกข์เราขัดออกไป ให้เหลือแต่ใจที่ใสสะอาด ไม่ต้องสร้างความทุกข์ให้ใครๆเท่านั้น